วันนี้เราเดินไปทางนี้กันนะคะ ทางนู้นลื่นนะคะ ทางลื่นวันเปลี่ยนเส้นทางมาทางนี้แล้ว ไปกับคุณยายดารา คุณยายตามมากับนักท่องเที่ยว ส่งแม่ลูกไปก่อน บรรยากาศก็ ฝนเพิ่งหยุดตก เดี๋ยวแขกมาทีหลังนะคะ ตามมาเลย พาลุงจะไปรอที่ทะเลนะคะ เชือก ลากเชือกไปเลย เอาขึ้นหน่อยไปไล่เชือก วันนี้ฝนตกแต่เช้า พ่อพ่อควานกับแม่ควานไปตัดหญ้านะ เจอฝนตกหนักเลยเมื่อเช้านี่ ดีนะนี่ มาลงทะเลฝนหยุดตก บรรยากาศ ทางนี้เขาจะปิดทางแล้วค่ะ เขาจะไม่ให้เดินแล้วทางนี้ เพราะว่า เจ้าของที่ได้ขายให้คนใหม่แล้วนะคะ ก็เลยมาทางนี้ไม่ได้แล้ว แต่วันนี้ ผู้จัดการให้มา เพราะว่าทางนู้นมันลื่น เดี๋ยวถ้าเจ้าของใหม่มาทำอะไร ทางนี้ก็ปิดไม่ให้เราเดินแล้วนะคะ โอ้ เราไม่ได้มาทางนี้ เป็นครึ่งเดือนแล้วนะ เพราะว่าเจ้าของที่เขาขายที่ได้แล้วเนี่ยเพิ่งมา บรรยากาศนะคะนู่นเราต้องลงไปจุดนู้นนะ เดินอ้อมนะ โอ้ต้นไม้หักโค่นเลย
มามามาจับมือเด้อขยม
กินได้บ่ต้นนี้
มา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 
โอ้ หักโค่นลงมาปิดถนนทางขึ้นเลย หนูมาหนู หนูมาลงทะเลทางนี้นะคะ จุดที่เราเล่นทะเลก็อยู่ตรงนี้ แต่เราต้องเดินอ้อมนะคะ ทางตรงนี้ที่ได้เทถนนเนี่ยที่มีถนนให้เดินนี่คือ ก่อนที่จะโควิด อ่า เจ้าของที่จะทำเป็นโรงแรมนะแต่มาเจอโควิดก่อนก็เลยชะงักไม่ได้ทำนะคะ มันก็เลยมีถนนให้เดินลงไปอย่างนี้ ตอนนี้เจ้าของที่เขาก็ขายให้คนใหม่ไปแล้วนะคะ เป็นคนจีนนะคะ ไม่รู้เขาจะมาทำอะไรเนาะ จะมาทำปางช้างหรือเปล่าเนาะ <laughs> ตอนนี้เรามาเดินได้ เพราะว่าเจ้าของที่คนใหม่ยังไม่ได้มาทำอะไร มีถนนให้เราเดิน ไม่ลื่นนะคะทางนี้ เอาวิ่ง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  เอาวิ่ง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  ทางนี้เดินจะมีร่ม เอาเอาเอาแล้วทำไมอ่ะตกใจ เนี่ยเขาเตรียมทำนะ เมื่อก่อนเขาจะทำโรงแรมไงคะ มันจะมีกำแพงมี เนี่ยจน ต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมดแล้ว ทำทางขึ้นทางลงอย่างดีเลย มาเจอโควิดซะก่อน ต่อไปก็จะไม่ได้มาเดินแล้วนะ ไม่รู้เราจะได้เดินทางนี้อีกกี่ครั้ง เดี๋ยวเจ้าของคนใหม่เขาก็จะมาทำแล้วนะ โอ้โหสบายใจ สบายใจเด็กน้อย อ่ะหนูไม่ได้มาทางนี้เป็นครึ่งเดือนแล้วมั้งเนาะ เป็นครึ่งเดือนแล้วค่ะ หนูไม่ได้เดินมาทางนี้ค่ะ มาแม่มา เดี๋ยวคุณยายเขาตามมา ฟังเสียง มากับคุณยายดารา มากับคุณยายดารา คุณยายดาราไม่ชอบเด็กน้อย ไม่ชอบเด็กน้อยพาลุ่งนะคะ ใครที่เป็นเด็กๆ คุณยายไม่ชอบ เราต้อง safety เอาแล้ว เอาเลย ตะเลิด ตะเลิด เอาเอาแม่ จะกินอะไรดึงแม่ โอ้ย จะไปดึงเอารากไม้อะ อู้ เสียงจักจั่นร้อง เออ มามามาดึงมา ดึงมา ดึงลงมาแม่ เออ อันนั้นเป็นสับปะรดป่า ต้น ต้นสับปะรดป่า อร่อย อร่อย ต้นสับปะรดป่านะ มาพาลุง เดินมาค่ะ คนสวย คนสวย คนเก่ง มาเร็ว
มา
เดี๋ยวยายดาราตามเรามา เราลงมาก่อน โอ้โห โอ้โห <laughs> ดูท่าเดินก่อนนะ ไม่รู้จะไปซ้ายหรือไปขวานะคะ เสียงจักจั่นมันร้อง เป็นป่าอุดมสมบูรณ์มาก อู้อู้อะไรอ่ะ เสียง เสียงก้อนหินกลิ้งลงมาตามตูดพาลุงเลย โอ้อยากกินกับแม่เอาดึงเอาดึงเอากับแม่ เอ้ยอยากกินกับแม่
ดึงมาปากกันเลย
ดึงเอาในปากแม่เลยเหรอคะเอ้ย ตอนนี้ถอดเชือกก่อนเดี๋ยวลงทะเลค่อยพ่วง เพราะว่า
ดานลอยเลย
โอ้โหนี่ดูเอาแม่ดาวรุ่งดึง ต้นกระถิน
บนสูง บนสูง
มันจะล้มบังต้นไม้แล้วนี่ เอ้ยบังบังถนนแล้วนี่ เออพาลุงเห็นไหมต้นกระถินน่ะดึงเอาลูก ให้แม่ดึงให้ เออ พาลุงไปเอากับแม่สิคะไปเอากับแม่ไปแล้ว แม่เขาก็ฟังเสียงว่าใครจะตามมานะ อืมฟังเสียง ว่าใครตามมาคุณยายดาราจ้าแม่คุณยายดารา เออเขามาทีหลังจ้าแม่
มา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 คือมามามา
โอ้มันจะมันโค่นมาแล้วนี่นี่มันก็ปิดถนนแล้วนี่ ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ ต่อไปเราก็จะไม่ได้มาทางนี้แล้วนะถ้าเจ้าของคนใหม่เขามาทำอะไร มาแล้วมาแล้ว โอ้ไม่ได้มาทางนี้นานต้นกระถินขึ้นเต็มเลย ปกติถ้ามาทางนี้นะ เขาจะกิน อ้าว มากันหมดแล้วชาบู เฮ้าเฮ้าเฮ้า ตกใจมาแล้วบัดนี้ มากับพ่อมา ชาบู ชาบูกับ กับอะไรนะหมอชื่ออะไรนะ เพชร ชาบูกับเพชรตามมาทำไม ปะปะ แม่ดาวรุ่งก็ยิ่งกลัว เห็นอะไรก็ตกใจไปหมดพาลุงอย่าวิ่งนะคะ เออ อนุอย่าวิ่งนะคะคึกแล้วบัดนี้คึกแล้ว นี่นี่ นี่ขนขนตั้งชันหางตั้งชันอย่างเงี้ยคึก คึกแล้วนะ
มามามา
ไปมุดมุดป่ามุดดงไปแล้ว
มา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  มา มามามา
ดูชาบูก็อยากมาด้วยเอ้ยอยากมาดูเหรอ อยากมาดูเหรอมาโอ้เอา <laughs> ลมจนได้นั่น ไปชาบูไปก่อนเลย เออ เพชร เพชรมาก่อนเลยเพชร มามามา หาวแล้วบันนี้เด็กน้อยหาวแล้ว โอ้หูกลาง หูกลางหางตั้ง ขนตั้งอย่างเงี้ย โอ้โอ้ มันจะล้ม โอ้ โอ้ถ้าดึงลงมานี่ขวางถนนเลยนะอย่าเดิงอย่าเดิงแม่นะลุง โอ้ดูเด็กน้อยวะ
กลาข้างเลย
อู้วันนี้คึกด้วยนะวันนี้
เอาอยู่บนนอนเนี่ย
ถ้าเห็นอยู่ในป่าเนี่ยจะวิ่งทันไหมคะ เออเออเออ เออ เออ คึกขนาดเด้ เจอน้ำฝนด้วยเด้ เออเออ เออเอาละ เอาแล้ววันนี้จะเล่นกับนักท่องเที่ยวได้ไหมนี่ คึกขนาดนี้นี่ ลงทะเลไปแล้วเอา ไล่มาแล้วบัดนี้ โอ้มีการถอยอีก ไปวิ่งเลย วิ่งไปตามชาบูเลยหนุนชาบูพาลงทะเลแล้วหนุน ดูคุณแม่
เดี๋ยวจะตระจางฟัง
นู้เหรอฟังดู
นั่น
ถูก่อนเด้อคุณแม่บอกว่าฉันขอถูหลังก่อน ฉันคัน อ่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวหนูไปลง อ่าเล่นน้ำทะเล กับนักท่องเที่ยวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ